รายการจำนวนดอกไม้ไฟระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวม ห้า คืน ช่วงที่ 2 ใช้ประกอบการแสดงพลุตะไลไฟพเนียงณบริเวณสระน้ำวัดสะศรีตระพังตระกวน เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา หลังจบการแสดงโขน โดยมีรายการดังนี้ หนึ่ง พลุลีลา หนึ่งร้อย ช็อต ห้า ชุด สอง พลุลีลาดอกไม้ เจ็ดสิบแปด ช็อต ห้า ชุด สาม พลุลีลาดอกไม้ ยี่สิบห้า ช็อต ห้า ชุด สี่ ไฟโรมันแคนเดิล ห้าสิบ กระบอก ห้า โรนัน แปด นัด หนึ่งร้อย กระบอก หก พลุดาวกระจายขนาด สาม นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบ ลูก เจ็ด พลุดาวกระจายขนาด สี่ นิ้ว สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลูก แปด พลุดาวกระจายขนาด ห้า นิ้ว สามร้อย ลูก เก้า พลุดาวกระจายขนาด หก นิ้ว สองร้อยห้าสิบ ลูก